อะไรนะอ่ะยังไม่ออกมา เข้าไปก่อนเอ้ย ยังไม่ทันเรียกเลยนี่นะฮะปอมปอมเราใจร้อนเห็นไหมฮะ แหมผมกำลังจะบอกว่าถ้าไม่พร้อมไม่ดังเนี่ยปอมปอมไม่ออกมานะฮะแต่เธอใจร้อนเธอออกมาก่อน พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับปอมปอม โอ้โหมาสุดสามมาเลยนะ สามเที่ยวนะฮะ ไป ยาวต่อรอบที่สองไปเลยครับ สุดเสียงครับสุดเสียง อ้าวรอบที่สามสุดเสียงเข้าไปอีกฮะ เอาเอาให้ตะคริวขึ้นเลยอ่ะ อ้าวปรบมือ ขอบคุณนะครับปอมปอมทีมของเรานะครับเอาล่ะช่วงให้ทำให้ช่วงบ่ายของเราเนี่ยกระชุ่มกระชวยขึ้นเยอะเลยนะฮะ นะฮะ